ตอนนี้กำลังแม่น้องณดากำลังจะข้ามสะพาน ข้ามสะพานไทยลาว
โอ้
รถโดยสารพี่น้อง รถขนของ
แน่แน่ บึ้ม
เราจะข้ามสะพาน เห็นแม่น้ำโขงแล้วพี่น้อง
ข้ามข้ามสะพานแล้ว
ข้ามสะพานแล้วดูวิวแม่น้ำโขงนะคะ
ว้าว
แม่น้ำโขง
อุ้ย
เห็นไหม
อะไรพังวะ
เห็นไหมได้ไงวิวแม่น้ำโขง
อุ้ยน้ำอุ้ยน้ำน้ำ
อะไรคะ อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันได้ไงลูกโอ้โหวิวน้ำโขงสวยจังเลย
น้ำแม่น้ำอุ้ยมีมีตรงข้างล่างด้วย
โอ้ยมีมีเรือด้วยพี่อ้วนอันดามีเรือข้างโน้น
ไหน
มีเรือด้วยเขาหาปลาด้วย
ว้า ว
ใช่ไหมอยากขี่เหรอ ขี่เรือเหรอผมมีเรือโอ้พี่น้อง
ว้า
สะพานไทยลาว
ว้าวทำไมน้ำทำไมภูเขา
มุกดาหารสวรรณเขตพี่น้องเอ
ทำไม้ภูเขาใหญ่วะ
ย นี่ข้ามไปมุกดาหารแล้ว
แม่หนูเห็นภูเขาด้วย
ไหนภูเขา
น่ะภูเขาอยู่ไกล
เก่งมาก อืม
ภูเขา
เดี๋ยวจะมีพญานาคด้วยนะลูกเดี๋ยวดูตรงนั้นจะมีพญานาคตรงนั้นด้วย
โอเค ว้าวมีตรงนี้ด้วย
อืมดูนะโอ้ข้ามสะพานแล้วพี่น้อง
ไปไม่ได้ ตรงนี้ไปไม่ได้
ไป
คือความ
ดูดูดูพญานาคดูพญานาค รถขนของ
ถึงสะพานอีกแล้ว
ฝั่งไทยแล้ว
เอาไปตรงนะ
ระวังตกนะบอกใคร
อ้า
เออบอกของเหรอ
อุ้ย ไม่ชอบแบบนี้ค่ะ
ไงดูนะมันจะมีพญานาคพี่ดาว
ไหนพญานาค
ค่ะเขาจะสร้างพญานาคขึ้นมาดูนะ มาแล้ว
แม่ไหน
นี่ไงนี่ไงข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเป็นพญานาคเห็นไหมนี่นี่นี่เห็นไหมอุ้ยนะพญานาคเห็นไหมไหมเห็นไหม
ว้าว
อ่าเห็นไหมพี่อ้วนเห็นไหม นั่นพญานาคเห็นไหม
น่ะพญานาค
โอ้พญานาค
มีพญานาค มีพญานาค
พญานาคพญานาคนี่ไงพญานาคมีเซเว่นด้วย
มีเซเว่นด้วย
อืม
อยากไปอ่ะ
สะพานแล้วเรือน้องเอ้ยวิธีเนี่ย ไปหาเงินอยู่เมืองไทยเป็นไปแล้วเนี่ย เราสิมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มพี่น้องเหมารถมา เหมารถเป็นรถสองแถวรถยังมา เราจะได้ของมาของ หางบ้านหางเมืองแล้วพี่น้องไอ้พวกนี้ เตรียมของเตรียมมา เตรียมเขาก็จะเตรียมจำบัตรเข้าไปนะพี่น้อง
อ่ะ ทิ้งขยะก่อนนะ
อ่า รถมันมาส่งเรื่อยๆพี่น้อง มันมืออะไรแต่มือมืดมือเว้นแหละคนมาสิก็สิเมารถมาแบบนี้ณตอนนี้ติดอยู่ที่นี่พี่น้องเอ้ยแม่ดายังบ่ฮอดใจอยู่ แวะอยู่พี่น้องก็จะได้กลับบ่ได้กลับ พี่ดา <laughs> นั่งท่ารถแซ่แวะอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นนะ หาดำคำเครียดอยู่ รอรถพี่น้องเอ้ย รถโดยสารระหว่างประเทศมุกดาหารสวรรณเขต
นั่น นี่นี่
คนก็บอกคอยไล่ไปได้หรอกพี่น้อง นั่งรอรถวนไป วันนี้วันที่ ยี่สิบได้เมื่อยี่สิบสองบ่ นางลากำลังเดินทางกลับประเทศไทยพี่น้องเอ้ย มานั่งท่ารถเซเว่อยู่นี่ คนก็บอกคอยไล่
ผลไม้
ไอ้นู่นรถมาแล้ว รถสองแถวพี่น้อง ดอนแดงแก้งกอกสวรรค์พุ่นนะ สองแถวสองแถวในตำนาน